สวัสดีค่ะทุกคนและที่นี่คือวัดฝางนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลไผ่จำศีลอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองนั่นเองค่ะ และที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ก็คือโบสถ์มหาอุดทรงเรือสำเภานะคะ ที่แกะสลักด้วยหินทราย ซึ่งเป็นศิลปะในร่วมสมัยของรัตนโกสินทร์ค่ะ ใช้เวลาในการสร้างนานกว่า ยี่สิบ ปีเลยนะคะ โดยเริ่มสร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ ซึ่งก็ทำให้ที่นี่นะคะ มีโบสถ์แกะสลักหินทรายแห่งเดียวและแห่งแรกของอ่างทองนั่นเองค่ะ และทางวัดยังมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ ที่นี่นะคะก็มีบรรยากาศร่มเย็นสบายมากเลยค่ะ ร่มรื่นนะคะ และยังมีต้นตะเคียนที่มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี และต้นโพรูปคล้ายช้างอีกด้วยนะคะ วันนี้มินก็ได้มีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ฝากรบกวนติดตามกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้KhunminChannel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย